And the clouds roll
โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมมาคาเซอร์เกมเมอร์ครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม gta v ครับวันนี้มาแต่งรถดรีมนะผม Dream Super Cub นะฮะเออเฮ้ย ทำไมดูนี้แม่งหายวะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าครับโอ้ งานงานดีมากงานดีมากนะครับ นี่นะครับผม Dream Super Cub นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาแต่งคันนี้กันนะครับ ดูไม้ดูไม้โอ้โห ใช่เลยใช้ได้อยู่นะครับ นี่ครับเป็นกันลงกันร้อนโอ้โห แต่งด้วยนี่ว่าท่อปลายกลวยป่ะเนี่ยเดี๋ยวดูดิ ท่อปลายกลวยป่ะวะ ไม่รู้ดิปลายกลวยนะครับ โช้คนี่เป็นโช้ค วาย เอส นะครับเนี่ยสีแดงด้วย แล้วก็เป็นอะไรอะ โช้คหน้าไม่แน่ใจนะครับว่าอะไร ดิจานเบรกอะไรนะครับโอ้แต่งแต่ง โอเค พักเท้าทองด้วยนะเบรกทองไม่ไม่ใช่เบรกทองดิเออ ขาตั้งอะขาตั้ง ขาตั้งหาย <laughs> เฮ้ยขาตั้งไม่มีเหรอวะ What the fuck ขาตั้งไม่มีเด็ดแค่โอเคงั้นเราไปแต่งรถกันดีกว่า ไอ้เหี้ยเฮ้ยเลยรถรถรถตายไอ้สัตว์ลงน้ำ สวัสดีครับลุงอ๋อ <laughs> อุ้ยเฮ้ยปิ้นปิ้นปิ้นเฮ้ยเหี้ยมันยกหน้าง่ายว่ะ What the fuck อันนี้เป็นตัวลงทับอะไรนะวิบากนี่นะครับผมเป็นรถวิบาก อ๋อ อ๋อ เฮ้ยมึงรอรอรอ เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผมขอเหินก่อน ขอสตันจัมป์ก่อน มา เอ้ยแป๊บหนึ่ง <laughs> เหี้ยติดเสาอีกเจ็ดเป็ด เอ้ยทำไมมันไม่ปรับมันไม่ถ่ายให้วะโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปแต่งรถกันดีกว่า อืมโอ้ยแรงแรง <laughs> มึงนั่งจำเบาะเลยเนี่ยอ๋อ อ๋อ เฮ้ยมึงมาเก๊กลอยแถวนี้ ยิงแกคนอะไรนะ ลิโก้ เฮ้ยมีรถดับเบิลบีด้วยนะครับ เนี่ย เข้ากันดีกว่า นี่ครับเป็นตัวลงทับนะครับ เหมือนจะแต่งอะไรไม่ได้ใช่ไหม เพราะมันแต่งมาหมดแล้วอ่ะอ่าไลท์ ไฟซีนอนนะครับ แล้วก็มาสีรถนะครับเดี๋ยว เลือกสีแป๊บ สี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  ตอนนี้ผมเห็นเขาแต่งนิยมกันสีเหลืองไปเท่เลยเดี๋ยวลองไปดูสีแดงนะฮะ เฮ้ยนี่ไงสีแดง แป๊บนึงมันมีมันต้องมีแดงอย่างอื่นดิ เลดเลด นี่ไงสีแดง เฮ้ยสีแดงเท่ไหม เฮ้ยเช็ดเดี๋ยวผมเอาเป็นสีเหลืองแล้วกันครับรู้สึกว่าสีเหลืองมันแต่งขึ้นดีครับกับอะไรทอง อ่า ก็มี เกียร์แต่งนะครับ เทอร์โบอ่าเทอร์โบครับแล้วก็ ยาง ให้มันแต่งยางไม่ได้ดิ ควันควันควันขาวนะครับ โอเคสุดแล้วนะครับโอเคออกมามืดเลยเว้ย ตืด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  โอเค เดี๋ยวเรามาลองรถกันนะครับว่ามัน มันจะเท่แค่ไหนมันจะแรงแค่ไหนกันเทียวโอ้ย เฮ้ยแม่งยกหน้าโคตรง่ายอ่ะ โอ้ ยกล้อเลียงออน ไอ้เหี้ยชนคน อืม อ๋อเอออย่าตำนะเว้ย เปลี่ยนจอยก่อนมาเล่นในจอยละ อืม สีเหลืองสเลเซไก่เนี่ย เออมีคนบอกให้ผมแต่งสีแดงด้วยนี่หว่าลืมไปเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาแต่งสีแดงด้วยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสีใน เอฟ สี่ ด้วยกันเนาะ อ๋อ นี่ครับ <laughs> ทำไมบางโกนมันอันนั้นปะ บางคนมันอันนั้นอะ โอ้โหสีเหลืองมันโคตรเฟี้ยว ครับเดี๋ยวเราไปแข่งรถกันดีกว่า เฮ้ยมีทางเหินอีกแล้ว เห็นทางเหินไม่ได้เลยจริงๆ เดี๋ยววันนี้เรามา stunt jump กันเดี๋ยว ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน one two three let's go <laughs> แม่งโห ยืนมีการยืนนะผม เฮ้ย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  ถนนพอดีป่ะเนี่ยโอ้โหถนนพอดีครับ เอา หาว่าหลุด ออนไอ้ตรงนี้ก็มีว่ะไอ้เหี้ย มีมีเยอะว่ะ ออน อุ้ยวันนี้เรามาเล่น stunt jump เนี่ยเหรอ เฮ้ยทำไมคนหายไปไหนหมดวะ เฮ้ยหวัดดี หวัดดี เฮ้ยผมเด็กโข่งอะเนี่ยฮะวันนี้เป็นเด็กโข่งมา เป็นเด็กแว้นสักวันนะเนี่ย อืม รู้จักเนวัดดาวปะ นี่แหละกูนี่เองเนี่ยอืมเนวัดดาวเนี่ยดูดูให้ให้เกียรติรอยสักพี่ด้วยนะ เอ้ย ไม่รู้จักเนวัดดาวน้อยไปซะละ ดูดูดูรอยสักก็รู้นะแม่งเต็มตัวขนาดนี้ ออน ยิงแม่งหมดเอาตำรวจ เฮ้ยกูอยู่นี่เฮ้ยตำรวจตำรวจ ตำรวจกูอยู่นี่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตำรวจกูอยู่นี่เนี่ยมึงไปไหนของมันวะโอ้ ไอ้สัตว์แม่งกูอยู่นี่แม่งเสือกไปตรงนู้นไอ้บ้าเอ้ย ไอ้มุมมองนี้มันเห็นหน้าปัดไหมหน้าปัดใช้ได้ไหมหน้าปัดใช้ไม่ได้ด้วย อืม <laughs> เฮ้ยเราแต่งรถแล้วขอเปลี่ยนขอเปลี่ยน skin นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นตัวอะไรดีวะ เออคาบุโตะนี่แหละมา ออน <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับมาร์ทไรเดอร์คาร์ดิเคตเฮ้ยอะไรมันชื่ออะไรวะ ดีเคทใช่ไหม คาบุโตะเออถูกแล้ว โอ้ย วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม gta v นะครับ อยู่กับผมคาบุโตะฮาเดมคาฟากาฟาด <laughs> ผมคือแห่งซูเปอร์ฮีโร่แห่งเมืองนี้ครับ วันนี้เราจะมาฆ่าตำรวจที่ เอ้าไอสัตว์ลืมเสก What the fuck เอา ไอ้รูปปั้นมันไปไหนแล้ววะ ยังอยู่มันยังอยู่ไปเฮ้ยมันยังอยู่เว้ย กูว่ามันคงไม่อยู่แล้วแหละแต่เดี๋ยว <laughs> คอยดู <laughs> มันจะไม่อยู่แล้วแล้วคอยดูไอสัตว์รูปปั้น เฮ้ยเฮ้ยนายเป็นรูปปั้นไม่เหรอ ตายแล้วมั้งอะเอ้ยยังไม่ตายเว้ยมันก็ มึงโหดอะมึงโหมึงโหดเหรอ เอาไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงตายยากไอสัตว์ อุ้ย อะ ไอ้เหี้ยแม่งปืนมันกูไม่แรงหรือมันตายยากวะ แต่ตายของแท้ออน โอ้ย เฮ้ยวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการแอบตำรวจในทะเลเนีกว่ย มันจะทำได้ป่าวะ ฉันได้กุมไม่ชอบไม่คาได้ เอ้ยแม่งรถมันหายไปไหนหมดวะ จริงๆนะเนี่ยเหมือนแบบผมขี่รถแม่ง คนเดียวอะเฮ้ย กูก็เปิดกูก็ไม่ได้ปิดไว้ดีว่ะ ไอ้สลัด มากันครับวันนี้เราก็จะมา โชว์การสเต็ปกันไปค่ายทหารแบบ อืม ไป โอ้โอ้ เฮ้ยแม่งรถหายไปไหนหมดวะ อ๋อนโอ้ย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  มา อ๋อน มาถึงก็สี่ดาวเลยเว้ย เออรู้สึกว่าจะมีตอร์ปิโดตรงนี้แม่งยิงยิงระเบิดปะวะ ไอ้เหี้ย ยิงไม่เป็นไรเว้ย แม่งยังโหด ฮาเรกะเตเต อืมอืมเหี้ยไหนวะรถถังรถถังอยู่ไหนวะ โอ้ไอ้เหี้ยขี่ชนกู เฮ้ยเจอรถถังแล้ว ตั้มเอาเชี่ย มึงไม่พังเว้ย อ่อนอ่อน เฮ้ยรถถังรถถัง กูจะยิงทำไมวะเนี่ยแม่งเงยทำอะไรมันไม่ได้อุ้ยรถพังไอ้สัตว์เชี่ย ไอ้เชี่ยรถพัง เฮ้ยอย่างนี้มันต้องฟิก อุ้ย อุ้ย ไอ้เชี่ยรถพัง อือหือ โอ้ย เฮ้ยมันยิงกันสนั่นเลยเว้ย โอ้ยเชี่ยเอ้ยให้กูไปบ้างเถอะ ให้กูไปบ้างเถอะเอออุ้ยไอ้เชี่ยแม่งยิงแม่งกันจังวะ เฮ้ยไม่ได้ครับเราต้องหนี เฮ้ยทำไมยกหน้าไม่ขึ้น ไอสัตว์ตัวมึงหนักเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาลองรถกันครับว่าวิ่งได้อะไร อืม มา one two three ตรง เอ้ยทำไมยกหน้าไม่ได้อะ ประมาณร้อยสี่ร้อยห้า ชีวิ่งโคตรช้าเลย ร้อยสี่สิบห้าตันแล้วนะครับเฮ้ยยังไม่ตันว่ะ ว่าประมาณร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบหกนี่แหละ อืม นี่เนี่ยมันน่าจะขี่ได้ประมาณสักสองร้อยเก้าอย่างเงี้ย โอ้น <laughs> เหินข้ามปัตตภี โอนโอ้ เฮ้ยรู้สึก รถจะระเบิดไหมเนี่ย คือเดี๋ยวเราจะออกไปนะครับ อืมออน แม่น้ำนี่อีกแล้วเหรอเอ้ย ไอ้เชี่ย ไอ้รถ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 ไม่พังนะ อ้าวรถหาย เฮ้ยรถกูหายไปนู่นไง โอ้โห กูมาบุก ไอ้ดงกัญชาเลยเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้เหี้ยเข้ารถไม่ได้ครับท่านผู้ชม มา ไอ้เหี้ยมันยังขี่ได้ต่อเว้ยหารถพังแล้วเนี่ย อืมอืม <laughs> เฮ้ยแป๊บนึง แบบเปลี่ยนสีกันเปลี่ยนสีกัน เปลี่ยนสีเปลี่ยนสี เนี่ยผมได้แต่งเป็นสีแดงแล้วนะ มาคาบุโตะต้องใช้รถสีแดงใช่ไหมล่ะนี่แหละโอ้โห โอ้ย เชี่ยเฮ้ยจมน้ำอีกแล้วไอ้สัสเฮ้ยรถกู เฮ้ยมีรูปปั้น เขียนว่า ชาวหูด ฟาอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ยังตกเบ็ดเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเขายิงกันแล้วไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ยนายนายเขายิงกันแล้วเฮ้ย เฮ้ยเขายิงกันแล้วไอ้สัตว์มึงเพิ่งรู้ตัวใช่ไหมเนี่ยเออเจอตำรวจกักด่านครับไอ้เหี้ยขี่ตามไปแล้วเว้ย เฮ้ยรถรถผมแต่งนิดเดียวเองนะเว้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยรถผมไม่มีป้ายทะเบียน ไอ้เหี้ยมึงตามจับกันขนาดนี้แล้ววันนี้เราก็จะมา ขับรถหนีตำรวจกันด้วยนะ โอ้โหเราจะโหดขนาดนั้นรถกูวิ่งได้แค่ร้อยสามเองไอ้สัตว์ เฮ้ย แค่รถกูไม่มีพรบมึงต้องตามจับกูอย่างนี้เลยนะวันเนี้ย โอ้ไอ้สัตว์มึงชอบไปแล้วโอ้โห มึงมากันทั้งกองทัพเลยไปเนี่ยโอ้โห เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยตำรวจผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเว้ย รถผมไม่มีป้ายทะเบียนด้วยนั่นแหละ เอ้ยไม่ใช่ป้ายทะเบียนพรบดิเออกูพูดผิดอีกแล้วไอ้สัตว์ มา เฮ้ยตำรวจ โอ้ยเจอเด็กแว้นเข้าไปเป็นไง โอ้โหโคตรซิ่งอ่ะสายซิ่งนี่ว่ะ ชิบหายละ เฮ้ยถึงเมืองแล้ววะถึงเมืองแล้ววะ มา ไอ้กูมาเมืองถูกได้ไงวะเนี่ย อืมเอ้ย stunt jump on อุ้ยเอ้ยพอดีเว้ยโอ้โหโคตรแม่นบอกก่อน ระดับ BASKERSER แล้วแม่ง มานี่ย้อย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  เอ้ยมึงเอ้ยมึงจะหันทำห่าเลย เอ้าไอ้เชี่ยแม่งไม่โดนว่ะ ขึ้นอีกขึ้นอีกเหรอวะ อืมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ใครจะโหดไปกว่าผมวะฮะ มียิงอะไรนักหนาวเนี่ยเอ้ยมีเฮลิคอปเตอร์คันวะ ชอบจังเลยย้อยเนี่ย เอ้ยไม่ถึงไม่ถึงเอ้ย <laughs> เฮ้ยมึงนิ่งๆดิมึงนิ่งๆดิ โดนเห็นไหม อืม โดนเห็นไหมโคตรแม่นบอกก่อน คาบุโตะสักอย่างนะ เอ้ยเจ็ดเจ็ดเจ็ดไอสัตว์ไม่ถึงหรอก เอา เอา ไอเฮียปืนหมด อืมศาสตร์ศาสตร์ กันนำซัมเมอร์เซล สวัสดีครับวันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับการ รีวิวดีมนะครับก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับนะเอาไอเชี่ยรถพัง ไอเชี่ยยางหน้า ยางหน้าไม่แตกเว้ย โอเคครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าผม see you again next time.